สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อสายนะคะพ่อสาย ให้น้อยๆให้บ่หลายนะคะงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายให้เลข6นะคะรูด6นะคะเลขออก36นะคะงวดนี้ให้มาแล้วนะคะให้แค่2โต2คู่มันใจล่างหลายก็บนนะคะ เน้นให้เลยนะคะ คิดว่าน่าจะเข้านะคะ เป็นโตได้ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
มันก็อยู่กับดวงคือว่าน่ะนนทยาพ่อก็บ่แม่น
อ๋ออ๋ออ๋อ นั่งอยู่ดีๆแล่นไปใส่แว่นนี่
บ่
ใส่แว่นมันจังหมาน
แม่นพิเศษมาจากไสเนาะก็คนธรรมดาบ้านๆเนาะ
แม่น
หาถือหาบ่ก็
ค่ะค่ะอ๋อ
ลองเบิ่งคือว่าเนาะ
โอ้อันแว่นนี่หมานแม่นบ่จังไปใส่นี่
ส่งคือ
คันบ่ใส่แว่นมันบ่หมานโอ้ <laughs> สั่งว่า
มันมีเคล็ดลับ
อืมไปใส่มามื้อนี้คือมาบ้านค่ำแท้
ถอนหญ้าเขาเก่าน่ะล่ะ
บ่ได้รับจ้างบ่พ่อ
บ่ได้ไปมื้อนี้
ปลาซิวบ่ฮ้องหาพ่อแห้งน่ะบ่ปลาซิว
ห้องหากับห้องหาตอนละมันถึงยันนั่นคู่เที่ยขาดนนทยาเอ้ยน้ำไหลครับ
แม่นเอ้า
เหยียบมัน
อันบ้านนั้นนี่เป็นหยังคือบ่ไปอั่น
โอ้ปลา
เอาปลา
ผู้ไปอยู่นี่หลานไป
ปลาเขื่อนเขาเจ้าได้พูดละบักหลายสอบ
แม่นพอได้ยินข่าวอยู่หลานมันไปอยู่ตัวมันเอาไม่กินอยู่พอ
ไข่เต็มท้องโอ้สุดยอดอีหลีพ่อ
แต่สวรรค์จะได้คนว่าบ่แซ่บพอว่าแซ่บอยู่
แซ่บก้างกะก้างน้อยๆบ่มีปัญหาทอดกรอบไข่เต็มท้องโลละ 20 บาทว่าหนูเอาบักหลายหมู่บ้าน
สอดเอา แม่ โอ้ยเอาเลยแล้วเนาะเขามาขายมันบ้านก็มีแก้วอีกตัว แต่ไปสมัครเป็นมั่วๆถอดจักหน่อย
เอา <laughs> ใส่แว่นบ่ฮอด10 นาที
อันพอได้เฮีย
โอ้
มันบ่คือนั่นได้เฮียก็ได้เอา
เอาเลขถึงวันนี้ซื้อไหม อันงวดที่ผ่านมานี่พ่อสายหนูบ่ได้ข้อมูลมา
มันมีสองสูตร
ขอไอ้คลิปแรกมันจะเป็นเลขหลักสี่เนาะ
รับซีอัน
คลิปสุดท้ายนั้นเป็น6เนาะพ่อเนาะให้6มา มันบั
มันเขาเนี่ย
ดเข้าตา6เนาะพ่อเนาะ
เขาจะหกว่า
เลขออก 36 เข้าตาวิ่ง6หนูบ่ได้ข้อมูลมา
มันเป็น 36
หนูมาปลายางรถเนาะหนูมาพี่เลย
บ่เพียง บ่คิดว่ามันผิด ถือ
คือว่างวดนี้มั่นใจเป็นตาได้เฮแม่นบ่
คิดว่าอยู่พอเร่ง
แสดงว่าเฮ็ดไว้แต่ต้องงวดแล้วเสี่ยงเบิ่งเด้นี่
เฮ็ดเรื่องคักแล้วเร่งแล้ว ว่ามัน
เสี่ยงเบิ่งไป
ตัวเดียวงวดนี้
เสี่ยงเบิ่งไป
ว่ามันสิเข้าอยู่แล้วล่ะ
บ่ค่ะเอางวดนี้สิให้ตัวเดียว
พอ ให้สองตัวแต่ว่ามันมีหลักเดียว
อ๋อหลักเดียว
หลักเดียว
ว่า มีความฝันมาปนบ่
บ่ มีแต่เลขขึ้น
พ่อสายนี่เพิ่นสิเป็นหลักสูตรของเพิ่นเพิ่นสิเป็นคนตรงไปตรงมาบ่มีการอ้อมค้อมบ่มีการเล่นโตแล้วก็บ่มีการโกหกนะคะ
หลักสูตรได้พอนี่ล่ะ บ่ว่าได้ตัวใดก็สิบอกไปเลย
เว้าตัวใดก็ตัวนั้นบ่มีไม่มีการโกหกหลอกลวง
ถือคือถือผิดคือผิดไปเลย
นะคะเพิ่นเป็นคนซื่อๆแต่ว่ากว่าสิเว้าได้10 นาทีเพิ่นนักนั่งพลิกไปพลิกมาค่ะมันเป็ดไข่แล้วเด้พี่น้องเอ้า ตัวใดพ่อบัดนี้นนทิยามักหยอกเพิ่น
บอกเด้อ FC ทั้งหลายเด้อเอา เลขออกกลางๆงวดนี่คิดว่า
บ่สูง
บ่สูง
เอ้างวดว่าหันก็ต่ำคักแล้วได้พ่อนี่
ตามตัว21กับ
กับ36อ่ะ
36วันนี้ก็
วันนี้กลางๆ
เกินน้อยนึง4 4 3 เน้นสามท้ายได้งวดนี้53มีสองตัวเท่านี้กลับตัวให้ FC เพิ่นเนี่ย
ถ้าวิ่งเด้พ่อ
เน้น วิ่งสามตัวเห็นว่าสามยืนถ่ายอยู่
อ๋อวิ่งสาม
งวดนี้บ่ลางกับบนคิดว่าติดแน่นอน
แล้วเราให้หนูเขียนกลับตัวพ่อมันบ่
กลับตัวความเน้นซุ่มแถวเทิง
เดี๋ยวนะคะ
เพราะว่ามั่นใจสามหลักหน่วย
3 4
หาลังเทียมันปีนท้องกลับก็เป็นได้
3 5
มีแค่นี้มันมารอบสอง
ให้เน้นสามอยู่ท้าย
ให้เน้นสามไปที่นี่ซุ่มมัน
บัดนี้ยามเขียนก็ว่าบนล่างมันบ่
โอ้ยกระบนลางพอกับบ่กล้าการันตีได้เนาะมันก็ออกได้ตัวนั่นแม่หลาเด็กยังมองบ่เห็นตัวเนาะเฮาก็คำนวณเอาแต่เฮาเดาๆแต่เฮาคาดคะนี่แต่เฮาเนาะจักสิถือบ่ถือ
จ้า จ้า
ก็หมด
ก็ลองเบิ่ง มันก็มีซ้ำนี่ล่ะเด็ก
วิ่ง
ถือคือถือหลุดคือหลุดไปโลดผิดคือผิด
วิ่ง วิ่งสามบนล่าง
วิ่งสาม
เดี๋ยวไว้ใส่บ่รถนำ
คิดว่า
อืม
สามมา
บ่มีสามตัวให้แมันบ่พ่อ
บ่มีแต่สองเด้ล่ะแต่สองตัวยังบอกเพิ่นผิดอยู่นี่อันบอก16มันยังเป็น36อยู่นี่คิดว่าสิเขาคักบ่ยัง ผิดหลักสิบจนได้อยู่แม่นนทยาเอาสามมาจะสามมาหลายสมัย
อืม
เงาเลยสิ
จ้า
336คนใช่ไหม
เนาะสามต้องสองตัว
โอ้ยบ่เห็นนนทยาอย่างเด้อเรียกบ่เข้าเลย
ว้ายมาคือเก่าหนู
ก็พ่อก็บ่ได้ว่า
บ่ลืมคนง่ายๆนะหนูมาคือเก่าถือบ่ถือหนูก็มาอยู่นี่แหละทางเป็นโศกย้อนหนูนี่แหละ
มาโลด
เอาพี่น้องพ่อสายว่างวดนี้ให้วิ่งสามวิ่งสามตัวเดียว จับคู่
บ่เห็นผู้ใด
43 53คือตัวเน้น
เท่านั้นจบ
ตัวกันนี่ก็คือตัวกลับ
บ่มีตัวอื่นมาแทรก
หมายถึงว่า34 35นี่กันไว้ แต่ว่าเน้น 43 53บนล่างนะคะงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่3แม่นบ่พ่อ
จะปาก มันสิวนเวียนอยู่แถวนี้เรียกมันสนละมุนจ้ะ คนอย่างคนก็ถือหมดบ้านจ้ะ สามตัวเดียว
มัก3อยู่ท้ายติคือให้หนูเน้น 43 53
เน้น เน้นสามไทยสามหลักหน่วยแต่ว่ามันเป็นหลักสิบนี่ก็จะต้องยากมั่นใจว่าสามไทย
แล้ว บนล่างนี่เอาเน้นเน้นล่างหรือเน้นบน
เน้นล่างเด้อ
เอาเน้นล่าง
เน้นล่างแต่ว่าเกิด ขึ้นบนส่วนหน่อย นักล่างมันต่อไปเน้นล่างเรียกซุ่มนี่คิดว่า
เน้นล่าง แต่ว่าการบน
จะออกล่างล่ะ เบิ้งสิแม่นคือพอว่าบ่
เน้นล่าง
พอเล่นก็สิเน้นล่างแล้วคือขึ้นบนไปเบาๆไหม
ค่ะ
ก็เตรียมจะเดือดขึ้นเทิงก็ได้
เน้นล่าง
แต่ว่ามั่นใจว่างวดนี้ต้องมาล่างแท้แน่นอน
เน้นล่างกันบน มื้ออื่นมีโครงการจะไปรับงานไสพ่อ
ไปรับงานเจ้าของเหมือนเดิมน่ะล่ะไปเบิ้ง มื้อนั้น ทอหรูอ่ะ อัดก็สิบ่อยู่
น้ำมาแห้ง
น้ำมาแห้งทอห้องแม่หรูแม่ใครตัวพออัดท่านอยู่
ทางอัน โคราชทางอัน บุรีรัมย์แล้งทั้งเฮามันโพดแล้วเนาะเขียนคู่ขาด
แม่นในสารคามนี่บริเวณกับน้ำมันสำคัญอยู่
น้ำท่วม
น้ำท่วมนี่ขาวๆอยู่
หน้าพวกหนูขาดสาม <laughs> ว่าอัดบ่ได้
ขาด อาจบ่ได้กันตักกันนั่นใจก็มันเป็นสองฝัก
เฮ็ดจังไดยามมันขาดคักๆอ่ะ
แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ได้มันบ่มีดินเนาะล่ะเนาะ อันบ้านมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดแถวนี่ก็เอาอันใส่เอาดินใส่ถุงปุ๋ยเราเฮี้ยงขึ้นแถวสองแถวสามให้มันตนเฮ็ดไปน้ำโตก็ยากคือเขาคันมันขาดโศกนอกจากน้ำแดง
อื มอืม อืมอืม ขาดบักสองว่า <laughs> โอ้ยนั่งไห้เปล่า
คันบ่มีนะมันก็คือว่าแล้วปล่อยแม่นรถ
อืมอืม
น้ำก้อนจังสิน้ำก้อนจังเฮ็ดได้ของพอมันบ่ขาดใครอยู่
หน้าพรเป็นหน้าจังแดงคือบ่ขาด
หน้าแบบว่าหน้ามันมาหอมเดียวหน้าขันบันไดลูกก็ท่านพอสิว่าหน้าเจ้าของไหลจะหน้าเนี่ยมันเป็นโน่นค่อยๆลงมั่งที่พอฝังพอมาตัวดีอยู่
อ๋อมัน <laughs> กะไร
ว่าขาดฮอดท่านตามไหลมากันมาเลย
หน้าเป็นหน้าขันบันได
หน้าขันบันไดฝังทอระดับทอ3 นิ้วฝังมาเลยบ่มีหล่น เฮ็ด
บ่มีขาด
บ่มีขาดเพราะว่าไหลมาก
เอาพี่น้อง หน้าผู้ใดขาดฟังดีๆเอาเพชรแบบใดก็มันยังบ่ขาดเอาสาธิตไหม
อันฝังทอระบายน้ำเจอฝังทอที่พี่ขันเอาไงก็เอาทอไงแล้วหลายนิ้วแล้วก็อ่านเบิ่งเอาคันเอากวางเฮ็ดปองรวยไปเลยแล้วเฮ็ดลาดปูนพุ่นแล้วเนาะล่ะก็อ่านเบิ่งหน้าเจ้านี่จังสิเขาเจ้าลาดปูนนี่ของหน้าพอมันหอมจ้อ
อืม อื ม
ทอ 3 นิ้วมันไหลท่านไหลมาจากป่ามันก็ป่ามันไหลเดียวเนาะจอกจอกแล้วมันก็ไหลลงทอนั่นท่านนี่ก็ฝังทอรัดไปแล้วเฮ็ดของงอตั้งขึ้นจังซี่
จ้า หน้าผู้อื่นขาดหน้าพอสายบ่เคยขาดนะหมู่
บ่ขาดแต่ผัดแตงใหม่เป็นยังบุญอยู่หลายจะให้ขาดแต่มาอยู่ที่แรกมันโอ้ยพอบ่จะปากจังเยี่ยมคุ้ยมาอยู่น้ำย่ายนี่ไม่
<laughs> อืมมาอยู่ใหม่ๆหน้าขาด
โอ้ย เอ้ยขาดแต่ ให้11ป้อมจนพอเขามากินเหล้าในบ้านเลยมาอยู่ไม่เหยียบมันหนีวะ
เครียดหลาย
โอ้ยเสียมันบ่มีปัญญาอัดที่นนทยาก็ลอง
หน้าพอเฒ่าขาดดีปานนี้หนีซะบ่ว่าติ
เอาไปมากก็เลยสีสมมันเนาะสีสมบ้านนั้นบ้านนี้ก็มีเขาเจียดไม่ละล่ะโละไม่มันก็เลยดี
อื ม พอแล้วเว้านัวหัวมวนเป็น เขาเอิ้นหยังก็ให้ความรู้เนาะสำหรับผู้ใดหน้าขาดเฮ็ดแบบใดจังบ่ขาดพอสายแนะนำแล้วนะคะสำหรับแนวทางเพิ่นก็ให้วิ่ง 3บนล่างนะคะจับคู่ให้4
มีจังเนี่ย
3 5 3 เป็นตัวเน้นตัวกันคือ 3 4 3 5บนล่างเน้นล่าง
บอกไปเลย ลองเบิ้งงวดนี่
เน้นล่างกันบนนะคะ ลองเบิ่งพอแล้วว่า
มีสองหางเท่านี้ล่ะกับตัวเลขบ่มีอีก
เอาบ่ให้โค้งสุดท้าย
คงสุดท้ายก็สิพ่อบอกตัวเขาพอเรียกมือมาโลด
คัน โค้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นฝันแม่นบ่ค่ะ
อาจจะเป็นฝันประกอบเลยเนี่ยให้มันใจไป
ฝันว่าได้นั่นได้นี่ได้ทองได้ปูได้ปลาก็จังจะเว้ากันบ่ค่ะ
พี่สาวก็มาแว่นี่แหละเขามาจากชลบุรีเขาขี่รถเก๋งมากับลูกเขา
เพิ่นมาแว่หยังเพิ่นมาบอก
มาแว่ว่าเขาสิเมียบ้านเขาพรรษาเขามาทุกปีไหมล่ะ
อืม
กันมาเขาพรรษาอยู่
มาแว่เบิ่งคนดังบ่พ่อ หนูว่าแล้ว เพราะว่าคลิปพ่อสายออกทั่วโลกคนต้องมาเบิ่งคนดังหนูว่า แม่นบ่เพิ่นว่าคือหนูว่าบ่
เออกันมัน
คนดังบ่มีเงิน
ร้านก็ว่าอยู่นั่นล่ะโอ้ขึ้นคนคือเฮ็ดไป
คันเลขว่าเขาบ่ดังบ่มีเงินลูกชายเพิ่นแซว
แม่น
ต้องเขาจังงวดเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยมันต้องท่วมแล้วล่ะหาไปเรื่อย
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเพิ่นสิฟ้าวไปกินข้าวเพิ่นเว้าบ่ได้
เออ จังซั่นได้อล่ะ เอออยากกินข้าวเออว่าบ่ได้เอาบอก FC เพิ่นบางซั่นล่ะ FC ผู้เพิ่นใจใหญ่ใจแต่ปอดกับพ่อเล่นกันจังเล่นเบิ่งเอา
เพิ่นเว้าบ่ได้10 นาทีบ่เป็นหยังนนทิยาเว้าก็ได้ เพิ่นหิวข้าวนะคะ
พิจารณาเอา
เพราะว่า
นั่นน่ะเลขก็มีสองชุดเท่านั้นสองหางเท่านั้น
เพิ่นจะเป็นคนเว้าน้อยๆเว้าบ่หลายนะคะทั้งหมดทั้ง
เจ้าบ่ทันได้กินกล้อง
ที่
เจ้าขึ้นยางมาเว้าเด้อ
มวลเลย บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อ
เออเอาบ่เป็นหยังดอก
แต่เก่าเพิ่นว่าเว้าคลิปเราไปกินข้าวเลขจะเข้าเด้อพี่น้องนะคะ
เออโอ้ย
พอแล้วหิวข้าวแห้งไข่เห็นหน่อยๆพูดเรื่องจัริงไม่ได้โกหก
ม นเว้นหลายงวดแล้วคนสิสุกใส่ดอกงวด
ค่ะให้เขาเด้อให้โชคให้มานะคะให้
จังซั่นล่ะนั่นแหละ
เฮงๆปังๆเด้อค่ะ
เดี๋ยวว่าเจองวดนี้ก็
เป็นแนวทางนะคะเนาะ
บักคือว่าสิ หยุดยากขึ้นหรอก มันหลายงวดแล้วมั้ย มันนั่นมีหลายงวด
หนูเมียกินปิ้งปลาคือเก่าหนูบ่ได้เอาปลามาให้พ่อ
กินปลามีเลยอ่ะ บ่เป็นหยังหรอกลูกเดี๋ยวกินน้ำหลานอยู่หลานนำมาส่งอยู่
เกิดตลาดเล่น
พ่อกินปลาตลาดหนูกินปลาเขื่อนแล้วหนูบ่ได้ถือมาให้พ่อเลย
อ้อมเนี่ยบ่เป็นหยังหรอกลูกบ่เป็นหยังหรอก เดี๋ยวกินอยู่บ่เช้าอยู่
จ้าจ้าเอาให้โชคให้มานให้ได้เฮดังๆเด้อให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะเว้าคลิปแล้วไปกินข้าวนี่เขาคักเลข
โอ้สาธุ